ไปดูแกะกัน
ไม่สวย
ฮะ
ดอยช้าง
ดอยช้างนะ
ดอยวาวี
ดอยวาวี ดอยช้าง
อืม
เรามาชมแกะกัน ชมบรรยากาศ ดอยช้าง ก็ไปทางนี้ อากาศ ยอด แกะแกะแกะ บาเลนยู หาอาหารอ่ะ
หรือว่าไปทำเสื้อขนแกะ
ค่อยไม่ได้ เริ่มออกไปต้อนแกะแล้ว หมาเลี้ยงแกะเริ่มออกไปต้อนแกะแล้ว
เหยียบ
นี่หมาเลี้ยงแกะ
อืม ต้อน
ใช่ไหมต้อน
เนี่ยเขาเลี้ยงหมาไว้ไล่แกะนะครับ
เขาไม่ให้
เป็นหน้าที่ของเขาครับ
<laughs>
ถ้าแกะตัวไหนเกเรเขาก็จะไล่กลับที่เดิมครับนะ
ต้อนขึ้นไป หมาเลี้ยงแกะ
หมาเลี้ยงแกะ
ต้อน
แล้วต้อน
ต้อนขึ้นละ
มีการต้อนด้วยนะครับ
<laughs> ต้อนแกะ หมาฉลาดเนาะหมาเลี้ยงแกะไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะนะ ต้อนไปละต้อนไปหาแขกละ มีแกะตัวสวยๆ แกะน่ารักมาก เข้าไป
นุ่มจริง
ขนนุ่มมาก ปุกปุย ถ่ายรูปด้วย ยืนหลับแล้วพวก ขอขนได้ไหม เด็กเลี้ยงแกะนะเนี่ย เข้าแถว
ถ้ามันขนฟูมากๆเวลาเดินมันสะบัดตูด
น่ารักสุดๆไปแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้กำลังนั่งหลับอยู่ ยืนหลับ ถ่ายรูปให้หน่อย
วิดีโอ
อันนี้คือหมาไล่แกะ หมาเลี้ยงแกะนะคะ นี่เจ้าตัวนี้ต้อนแกะ ตัวนี้แหละที่ต้อนแกะ บนดอยช้างก็คือตัวนี้ แล้วมีอีกตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่ง
พี่คิดว่าจะให้ ยกก็ได้พัดตั้งแต่ ตอนนี้พี่จับเราบอกว่าเป็นคนเลี้ยงสัตว์ที่เชื่อดิบ
เป็นยังไงบ้างได้ชมน้องแกะน้องหมาที่ต้อนแกะนะคะ เป็นยังไงบ้าง น่ารักไหม มีความน่ารักไหม ที่เรามาเที่ยวกันนี่คือจังหวัดเชียงรายดอยช้างนะทุกคน ลองมาเที่ยวมาชมกันดูได้ สวยรับรองว่าสวยแล้วก็ น้องแกะน่ารักกันทั้งนั้นเลย ขนปุกปุย เด็กๆนี่ชอบเชียวแหละ ทุกคนลองมาเที่ยวดูนะ ว่างๆก็ วิวสวยมากขอบอก ดีแล้วบอกต่อ วิวดี แกะน่ารัก คืออากาศก็ดี มี เครื่องดื่มบริการด้วยเนาะ ก็จะมีน้องแกะน่ารักน่ารัก ให้ทุกคนชม ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ